การเดินทางที่แสนวิเศษ เปิดมุมมองการท่องเที่ยว สัมผัสกลิ่นอายวิถีชีวิต เรียนรู้วัฒนธรรมไปกับการท่องเที่ยวชุมชนควบคู่วัฒนธรรมที่จังหวัดสระแก้ว
เหมือนเป็นประเพณีไปแล้วนะคะ ที่เรามาที่ชุมชนทีไรค่ะ ก็จะต้องมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปพบกับผู้ใหญ่ค่ะ ที่ชุมชนบ้านหนองเม็ก ไปดูกันสิคะว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำกันบ้างค่ะ ทุกคนคะ เขาบอกมาว่าที่ชุมชนบ้านหนองเม็กเนี่ย เขาจะมีอ่างเก็บน้ำแล้วก็มีภูเขาใหญ่ๆที่สวยงามมากๆค่ะ พี่ไซก็เดินมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตามหาอ่างเก็บน้ำที่นี่กันค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
สวัสดีครับ ขอเชิญเข้าสู่ชุมชนบ้านหนองเม็กครับ
ค่ะ
เรามีกิจกรรมเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดครับที่นี่ นะครับและวันนี้จะมีกิจกรรมต้มยำไก่บ้าน
อืม ค่ะ
นะครับ และการแสดงของเด็กๆที่รำต้อนรับครับ แล้วก็มีไม้แกะสลัก
โอเคงั้นหนูพร้อมแล้วค่ะ
ครับ
เราไปเริ่มกันเลยไหมคะ
ครับครับได้ครับครับ
ไปค่ะ
ครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่สองครับเป็นการทอดจิ้งหรีด
ค่ะ อืม
เมนูเด็ดของหมู่บ้าน
อันนี้ก็คือเป็นจิ้งหรีดสดๆเลย
ครับจิ้งหรีดที่ฟาร์มมาโดยตรงเลยครับ
อืม ค่ะ แล้วเราก็เอามาแล้วก็เทเข้าไปในน้ำมันทอดแบบนี้ หนูขอลองทอดหน่อยได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
แม่ดาวหนูขอยำได้ไหมคะ อ่าแม่ดาวใส่เครื่องมาเดี๋ยวหนูช่วยเป็นลูกมือแม่ดาวเนาะ มาค่ะ แม่คะเมื่อกี้ผู้ใหญ่ทิ้งหนูไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้หนูหิวมากเลย แม่จะทำอะไรให้หนูทานคะตอนนี้
จะต้มยำไก่บ้านให้ทานจ้ะ
โอ้โห เด็ดมากทำยังไงคะต้มยำไก่บ้าน
ค่ะ
ทำยากไหมอะคะแม่
ก็ว่ายากก็ไม่ยากนะ ถ้าเราจะทำให้มันอร่อยเราก็
อย่างหนูมือใหม่เนี่ยหนูจะหัดทำอย่างเงี้ย
ทำได้
เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มไม้แกะสลักที่นี่ครับ
ค่ะ
ของหมู่บ้าน
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้โห น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
ครับมีป่าแกะสลักแล้วก็มีเกวียนเกวียนเล็ก
อืม
ทำจากแก่นไม้ประดู่นะครับเป็นรากไม้อ่า
รากไม้
ครับผม
ทั้งหมดนี่เลยเหรอคะ
ครับผม เป็นเศษรากไม้ครับ
ก็คือ เป็นรากไม้ที่แบบว่าเหมือนไม้ตายแล้วอะไรอย่างนี้ไหม ค่ะ นอกจากที่เป็นงานแกะสลักชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้ว แต่เห็นว่าพี่ทำเป็นชิ้นใหญ่ๆด้วยใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าชิ้นใหญ่ๆที่รับทำเนี่ยเป็นอะไรบ้างเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการท่องเที่ยวชุมชนควบคู่ไปกับวัฒนธรรม ซึ่งสิ่งที่ดีไซน์สัมผัสได้เลยหลักๆก็มีสองอย่างด้วยกันค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือการท่องเที่ยวในชุมชนค่ะ มันทำให้ดีไซน์ได้เห็นอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอเหมือนเป็นการเปิดโลกเลยค่ะ อย่างที่สองเลยอ่ะดีไซน์ก็รู้สึกว่าเราได้วัฒนธรรม เป็นสิ่งที่เราควรจะอนุรักษ์ไว้แล้วก็คงไว้จริงๆค่ะ เนื่องจากวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีที่ดีงามเนี่ยก็มีมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็จะทำให้คนในชุมชนรักกัน แล้วก็เกิดความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวควบคู่ไปกับวัฒนธรรมแบบนี้ ฝากจังหวัดสระแก้วไว้ด้วยนะคะ วันนี้ดีไซน์ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ